เรื่องย่อละคร พิษรักรอยอดีต EP ที่ 8 โชมั่นใจว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ เช้าวันต่อมา โชจึงขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาดูอย่างที่เกิดเหตุ เพราะเขาสงสัยว่า ผู้หญิงที่เขาเห็นคือเมย์ เมื่อเขาไปถึงที่เกิดเหตุ ก็เห็นเศษกระจก โชต้องสืบหาความจริงให้ได้ ว่ามันคืออะไรกันแน่ เพราะมันจะทำให้เขารู้เรื่องของพิงในอดีตด้วย ทางด้านของอากง เมื่ออาการดีขึ้นแล้ว เมและจางก็พาอากงกลับมาพักฟื้นที่บ้าน หากยังอยู่ต่อที่โรงพยาบาล เมกลัวว่าโชกับอาม่าจะมาเจออากงเข้าอีก เมคอยเฝ้าดูอากงไม่ห่าง ไม่อยากให้อากงต้องเครียด จนต้องเข้าโรงพยาบาลอีก เรื่องราวความรักความแค้น กับเรื่องราวในอดีตจะเป็นอย่างไร ห้ามพลาดติดตามละครพิษรักรอยอดีตได้ทางช่องวัน 31 จากอดีตที่เลวร้าย ที่ทำร้ายชีวิตของผิง ให้ตายทั้งเป็น เธอกลับมาเป็นคนใหม่ เมย์ผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความแค้น ที่พร้อมจะฆ่าทุกคนที่เคยกระทำกับเธอในอดีต